ไหม <coughs> ปกติแล้วบ่ <laughs> เกือบร่วงเด้อบ่ โอ้ย เกือบบ่รอดเนาะ <laughs> โอ้ ยังมีเอฟซีช่วยเนาะ นี่แหละครับ มันเป็นผลในการกดไลค์ กดนั่น กดนี่ กดหัวใจด้วยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เขาจ้องอยู่นะ อีเวรนี่ก็มันบอกเอฟซีมานะ ให้ไปกดรายงานนะ พี่น้องเอฟซีนะ เออ เห็นไหมล่ะ นะ พวกนี้มันเล่นไม่ซื่อครับ พวกนี้นะ เออ นะครับนะ เออ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน <laughs> เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกๆคน บางคนก็วันนี้
นี่นะคะ หนูก็มีความสุขนะคะ วันนี้ค่ะนะ หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้โควต้านะคะ ไปที่ มข. นะคะ แล้วคดีมันก็จบแล้วนะคะ มันจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คนร้ายก็ได้รับโทษแล้วนะคะเนาะ เออ ในชั้นอุทธรณ์เราก็ชนะค่ะนะ แล้วก็เหลือฎีกาเนี่ย นี่นะคะ เราสบายใจมากๆเลยค่ะ และเราก็มีความสุขมากค่ะนะ ไอ้ตัวผลาญเงินมันก็ออกไปแล้วค่ะนะ <laughs> ไอ้ตัวผลาญเงินมันก็ออกไปจากชีวิตเราแล้วค่ะ นี่นะคะ เราอยู่สองคนแม่ลูกก็สบายมากเลยค่ะนะ ขอแค่เรามีอยู่เรามีกินค่ะนะ มีเงินซื้อกับคงกับข้าวนี่นะคะ งวดรถของหนูก็เหลือไม่ถึงแสนค่ะตอนนี้ค่ะนะ ผลาญเงินนี่นะคะ มันหนีแล้วค่ะ โอ้ย หนูมีแฮงหน่อแตนมากๆเลยค่ะ มีแฮงมากๆเลยค่ะนะ ไม่รู้จะพูดคำไหนค่ะ ดีใจสุดๆ ดีใจโคตรๆเลยวันนี้ค่ะนะ นะ ไม่มีวันไหนที่ดีใจแบบนี้ค่ะนะ หนูอยากให้มันออกจากชีวิตหนูไปตั้งนานแล้วค่ะ
<laughs> มันว่าจังซี่เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี
<laughs> นี่ค่ะ หนูอยากให้มันออกจากชีวิตหนูไปตั้งนานแล้วค่ะ นะ เออ เห็นไหมคะ ไอ้ตัวผลาญเงินผลาญทอง นี่นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ พอได้พอมีค่ะ นะ ทำตัวเหลวแหลก ทำตัวเหลวไหลค่ะ เออ ทำตัวสำมะเลเทเมาค่ะ เห็นไหมคะ แต่เมื่อมันออกจากชีวิตหนูไปแล้วค่ะ หนูโคตรโคตรมีความสุขมากๆเลยค่ะ นะ ไม่มีวันไหนที่จะมีความสุขเท่าวันนี้ค่ะ นะ ตอนนี้นะคะ ลูกของหนูค่ะนะ ก็ได้โควตงโควต้านะคะ เรียน มคง มข. ไปค่ะ นะ เออ นะคะ โคตรมีความสุขแล้วก็โคตรภาคภูมิใจค่ะ
<laughs> บ่ค่ะ โอ้ย ตายแล้วเนาะ แล้วบอกว่าอะไรมีความสุขมันจบแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> คดีป่าไม้ดิ มันยังไม่จบบ่ ฮะ ยังได้ยินว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับ เออ ศาลสั่งจำคุกไม่รอลงอาญานี่ก็ โอ้ย น่าจะเศร้านะ น่าจะร้องไห้นะ เออ น่าจะร้องไห้นะครับ พี่น้องเอฟซี น่าจะไม่มีความสุขนะ น่าจะเศร้านะ <laughs> เออ นะครับนะ หรือแกล้งพูดหรือเปล่าครับ เพื่อเยาะเย้ยบ่ ฮะ หรือเพื่อเยาะเย้ย หรือพูดแซะบ่ หรือยังไง นะ การกระแนะกระแหนฝั่งนั้นไงครับ พี่น้องเอฟซี ออกมาพูด
นี่นะคะ เรามีความสุขโคตรๆ เลยค่ะ วันนี้ค่ะ นะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวหมดแล้วค่ะนะ ตัวผลาญเงินผลาญทองก็ออกจากชีวิตเราไปแล้วค่ะนะ เราก็อยู่กับลูกของเราไปนี่แหละค่ะนะ ถึงมันจะไม่ให้เงินเราเดือนละ 4,000 4,000 นะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้ามันไม่เป็นลูกผู้ชายพอค่ะ นะ เออ นะคะนะ
มันพูดเย้ยบ่ คือพูดหยันบ่ฮะ อ๋อ พูดเยาะเย้ยเขาว่ามีความสุข เห็นผัวเขาติดคุกแล้วออกมาเยาะเย้ยว่าตัวเองมีความสุขนะ ตัวเองประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ คดีก็ชนะ เป็นอย่างนั้นบ่ โอ้ ตายแล้ว แซะพี่แซะน้อง ฮะ ไผหมิ่นศาลเห็นแวบๆ เจ้าอะไรหมิ่นศาลนะ เอาเอกสารทางศาลออกมาโชว์อยู่ เจ้าอะไรหมิ่น เขาบอกหัวรุ่นมิตรจะแจ้งจับเจ้าได้นะ
เดี๋ยวกูจัดการมึงแน่นอน ไอ้ไหมสาละวันนะ เดี๋ยวมึงไม่รอดแน่ มึงตายแน่ เดี๋ยวกูร่างหนังสือแล้วกูไปยื่นที่มุกดาหารแน่นอน
<laughs> เอา ตายแล้วนะ เออ
เดี๋ยวมึงตายแน่ มึงโดนแน่ มึงหมิ่นศาลแน่
<laughs> นะ
มึงจะมาพูดว่ายังไงนะ เออ นะ มึงจะมาพูดว่าศาลอุทธรณ์ไม่เป็นธรรมอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้ เดี๋ยวกูจัดมึงแน่ <laughs> เดี๋ยวกูจะร่างหนังสือ มึงอย่าเล่นกับกูนะ กูบอกไว้เลย
<laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ พี่เก่าถึงกับสะดุ้งนะครับ <laughs> ถึงกับสะดุ้งเลยครับนะ เออ นะครับ ถึงกับว่ายน้ำไม่เป็นเลย สตันเลยครับทีนี้ เออ น่าจะมุดลงถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้ แบบนี้ก็มีนะครับนะ มึงอยากเขียน มึงก็เขียนไปสิ มึงอยากร่าง มึงจะส่งนั่นน่ะ มึงจะไปฟ้องศาล มึงก็ไปเลยนะ มึงจะไปร้องเรียน มึงก็ไปเลย มึงก็ทำหนังสือขึ้นไป บักควายมึง มึงจะมาโฆษณาทำไม ฮะ เอาเรื่องของลูกความตัวเองให้มันเสร็จก่อน มันจะรอดคุกหรือไม่รอดคุกนี่ กูถามก่อนนี่ เอาเรื่องมึงให้มันรอดก่อนนี่ <laughs> เออ นะ เห็นไหมลูกน้องเป็นยังไงล่ะ เข้าคุกไม่รอลงอาญาแล้ว เห็นไหมล่ะ ไปช่วยมันไหมล่ะ ฮะ รอมันมา 5 ปีแล้ว ไม่เห็นมาสักหมาย <laughs> ป้าน้อยสวัสดีครับ แม่นบ่ รอมันมา 5 ปีแล้วบ่ ยังไม่ได้สักหมายอยู่ <laughs> โอ้ บักตัวหน่วยขี้คุยนะ เออ ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ มือซ้ายน่ะ เขาศาลสั่งจำคุกไม่รอลงอาญาน่ะนะ ฮะ ทำไมไม่ไปช่วยลูกน้องบ้างล่ะ ฮะ <laughs> จะหาวิธีการไหนช่วยเหรอ อุทธรณ์จะรอดหรือเปล่า ฮะ นะครับ ก็ได้แต่อะไรครับ เตรียมใจแล้วครับ มันเข้าทุกหลักเกณฑ์ เข้าทุกข้อเลยนี่ โอ้ย ตายเลยครับพี่น้อง FC ชีวิตอนาคตดับเลย เห็นไหมครับ ความโลภมาก ความเห็นแก่ได้ เห็นแก่เงิน เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ เห็นเขาแชร์ก็ไปแชร์ เห็นเขาโพสต์ก็อยากมาโพสต์กับเขา เห็นไหมครับ ในนิทานนี้เป็นไงล่ะนี่ ถึงกับหน้าเศร้า ถึงกับหน้าหงอยนะครับ เงินทองที่หามาได้ พังพินาศเลยทีนี้ เผลอๆ เมียไปเซิงคนใหม่อีก โอ้ ยิ่งมันซ้ำใจเข้าไปอีกทีนี้ เดี๋ยวเมียก็จะซี้ท่าซี้รอ
เดี๋ยวอ้ายเอ้ย ไปเข้าคุกกะ เออ เดี๋ยว ข้อยสิซี้ท่าซี้รอเจ้าเด้อ
งวดรถเงินลาเข้าไปอีกนี่ โอ้ ดับเลยครับชีวิต เห็นไหมครับ จะมาพูดว่าอะไรครับ จะมาพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์มันไม่ได้นะ นะ จะมาพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์มันไม่ได้นะ <laughs> นะครับ มันหลายเคสแล้วนะ นะครับนะ แล้วนะครับ ศาลก็มองว่าเนาะ ทำผิดซ้ำซากนั่นแหละ ไม่สำนึก ศาลก็สั่งลงโทษไม่รอลงอาญาไงนะ ทนายจะเก่งมาจากไหน ทนายดังมาจากไหนก็ไม่รอด ผมบอกไว้เลยนะ อุทธรณ์ก็ไม่รอดนะ ถ้าสู้ยิ่งหนักครับ ถ้าสู้ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ ผมบอกได้เลย มันเป็นแบบนั้นแหละครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ <laughs> นะ ตอนนี้นะครับ YouTube นะครับ สายของหยวกเน่านะครับ สายเลีย สายเลียขอกเลียแคมของหยวกเน่าก็เรียบร้อยไปหนึ่งรายนะ ก็ตามด้วยปลาเข็งคางดำ คางดำก็จะตามไปติดๆ นะครับ พี่น้อง FC นะ คางดำ ปลาเข็งคางดำนี่ก็จะตามไปติดๆ นะครับ ตอนนี้นะ แต่ละตัว แต่ละตัวนะ โอ้ ตายเลยครับพี่น้อง FC <laughs> ไอ้หยวกเน่าก็ โอ้ย พูดอย่างมีความสุขสนุกสนานครับ วันนี้ออกมาหัวเราะเยาะเย้ย นะ ออกมาเย้ย ออกมาหยันเขา เห็นไหมครับ ออกมาหัวเราะชอบใจนะ ว่าตัวเองมีความสุข จำเลยได้รับโทษแล้ว เห็นไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้
เห็นไหมล่ะ กูมีความสุข มีความสุขจังเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่เหมือนคนบางคนก็นั่งโศกนั่งเศร้าค่ะ ผัวติดคุกติดตารางค่ะ นะ เราดีใจค่ะที่ศาลลงโทษค่ะ ศาลอุทธรณ์ค่ะ ลงโทษอีกค่ะ เพิ่มอีก 6 ปีค่ะ เราดีใจมากๆ เลยค่ะ นะ ไม่มีวันไหนที่เราดีใจเท่าวันนี้หรอกค่ะ นี่แหละค่ะ เราทำสำเร็จแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้วค่ะ นะ ตอนนี้นะคะ มีแต่เรื่องดีๆ เข้าชีวิตเราค่ะ นะ
ฮะ ที่ร้องเรียน หัวล้านเงียบไปเลย บอก ฮะ ไม่อ่ะ ยังไม่เงียบ ยังไม่เงียบนะ เราต้องรอ ต้องรอนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับพี่น้อง FC ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่กระบวนการมันนะครับเนาะ เขาร้องไปก่อนหน้านี้กว่าจะได้ก็ไม่ได้ธรรมดานะ ตัวผลาญเงินฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ ใครว่าหัวโปก อันว่าตัวผลาญเงินนี่นะครับพี่น้อง FC ฮะ พาอยู่พากินพาเที่ยวบ่ โอ้ สวัสดีครับนะ <laughs> อ๋อ พาอยู่พากินพาเที่ยวบ่ โอ้ ครับผม สวัสดีครับ <laughs> ตัวผลาญเงินผลาญทองหรือว่าแซะบอกหัวลูกนิมิตหรือเปล่าวะ นะ นะครับพี่น้อง FC แซะบอกหัวลูกนิมิตหรือเปล่า แล้ววันที่ 16 นี่มันจะไปหรือเปล่าวะ <laughs> มันจะไป